สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Gold Series ใหม่ ฉลอง ห้าสิบ ปีทอง Isuzu
การเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกครั้งนี้เนี่ยทั้งโลกจ้องมองหลายเรื่อง แต่ว่าเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากก็คือว่า จะมีนักข่าวเข้าไปทำข่าวโอลิมปิกนี่ เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นทีเดียวแหละ แล้วรัฐบาลจีนซึ่งปกติไม่ชอบให้สื่อมวลชนต่างประเทศเข้ามา เจาะข่าวเข้ามาขุดคุยเข้ามาตั้งคำถามต่างๆ นานานี่จะทำอย่างไร ตอนแรกผมก็บอกอืมรัฐบาลปักกิ่งนี่เขาเก่งนะเขาประกาศเลยว่าปีนี้จะเป็นปีเสรีสำหรับสื่อต่างประเทศเข้ามาเลย เราต้อนรับท่าน ท่านมาทำข่าวท่านมาเจาะข่าวต่างๆ ได้อย่างเต็มที่สื่อต่างประเทศก็งง งงด้วยความยินดีว่าเออเรามีโอกาสเข้าไปทำข่าว แต่อยากจะทราบกติกาว่าถ้าเราไปทำข่าว เช่นช่วงก่อนโอลิมปิกสักหลายเดือนเนี่ยแล้วเราก็ไปสัมภาษณ์ทำเรื่องอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลจีนด้วยจะได้ไหมตอนแรกรัฐบาลจีนก็บอกก็ตามสบายแต่เปรี้ยงพอเกิดเรื่องทิเบตเท่านั้นเอง
เท่านั้นเองแหละค่ะ
ประตูนี่เปิดอย่างนี้อยู่ดีๆนะปุ๊บปิดอย่างนี้เลย
ปิดเลยวีซ่งวีซ่าขอยากมากยิ่งขึ้นนะคะ ระยะเวลาในการอยู่ก็อาจจะต้องสั้นลงด้วย ยกตัวอย่างอย่างเช่นนักข่าวที่ต้องการจะไปทำการวิ่งคบเพลิงนะคะ แถวภูเขาเอเวอเรสต์นะคะ ซึ่งตรงนี้แหละน่าจะเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของการวิ่งคบเพลิงเลย เพราะว่าไปถึงจุดสุดยอดของโลกก็ว่าได้สูงที่สุดแล้วในโลก
อืม
ก็มีการลดจำนวนวันลงนะคะ จากที่ตอนแรกเนี่ยให้ได้หลายวัน ตอนนี้ก็อนุญาตให้ทำข่าวใน base camp ได้แค่ สามถึงสี่ วัน แล้วก็ให้ไปทำข่าวในทิเบตได้แค่ สิบ วัน ลดจำนวนวันลงครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ
ครับ
ก็แสดงให้เห็นแล้วค่ะว่าจีนเองก็ ที่บอกว่าเอาละอนุญาตให้นักข่าวเข้ามาเนี่ยจริงๆแล้วก็ยังกังวลอยู่
สมมติว่าผมเป็นนักข่าวการเมืองของ บี บี ซี ผมอยากจะไปเจาะข่าวการเมือง แต่ว่าผมช่วงนั้นผมก็เปลี่ยนบัตรผมจะเป็นนักข่าวกีฬาเนี่ยก็จะจับได้ไหมคุณว่า
อุ้ยเขาสอบประวัติย้อนหลังทุกคนเลยค่ะ
เหรอ
มาปั๊บเนี่ยดูก่อนเลยประวัติอะไรเป็นยังไงแน่นอนสอบถามไปที่สถานทูตของประเทศนั้นๆด้วย ว่าคนนี้ตกลงเป็นใครเป็นอย่างที่ขอมาจริงหรือเปล่า
อ๋อ
เป็นนักข่าวการเมืองจริงหรือเปล่า
อืม
หรือเป็นนักข่าวกีฬาหรือว่าจริงๆเป็นนักข่าวอะไรกันแน่เขาตรวจสอบอย่างชัดเจนเลยค่ะ
อืม แน่นอนนักข่าว สองหมื่น คนไปอยู่สองอาทิตย์ แล้วก็คงไม่ใช่อยู่สองอาทิตย์เต็มๆต้องอยู่มากกว่านั้นอีกเพราะว่าก่อนหน้าก็ต้องไปหลังจากนั้นก็ต้องอยู่ต่อก็จะมีนักข่าวที่ไปป้วนเปี้ยนในปักกิ่งและมณฑลอื่นๆจำนวนมากมาย ท้าทายมากครับสำหรับรัฐบาลจีนที่จะดูแลและก็ควบคุมให้อยู่ภายใต้สิ่งที่จีนต้องการแต่ว่าคุณวินรัตน์ก็ไปพูดคุยกับนักข่าวหลายคนครับ
As a journalist working here for three years, do you have you ever faced any issues of freedom of the press at all? Any problems with that?
We have clearly seen that sometimes people are afraid to speak to foreign journalists. Uh, we have seen cases of uh, intimidation of uh, people we wanted to interview, or people we have interviewed, where they have uh, where they afterwards got phone calls. The working conditions for foreign journalists have improved. We can travel much more freely now. This is going, officially, this is going to end after the Olympics. They want to revert to the old system, whereby we have to apply for permission each time we want to travel outside Beijing. But still, Um, the onus is now on, on, on us, if you, if you like. You know, we have to make sure that our sources are not being intimidated or, or harassed. And there's no, we can't give them any guarantees. So yes, there have been cases of um, interferences, and uh, there is no, there is, there, there's still no sort of real free reporting environment in China.
อยากไปทำข่าวไปทำอะไร ซึ่งช่วงนี้เหมือนกับว่าคนที่เป็นนักข่าว เรามีบัตรบัตรของนักข่าว ซึ่งอันนี้มีเสรี เราจะไปสัมภาษณ์หรือว่าไปทำข่าวส่วนใหญ่ ถ้าแบบว่าทั่วๆไปนะ ไม่ใช่งานอะไรพิเศษ เราก็เอาบัตรมาแสดงให้เขาดูหน่อยหน่วยงานต่างๆ เราบอกว่าเราเป็นนักข่าว แล้วช่วงนี้อย่างเช่นว่าของรัฐบาลเราก็เปิดให้กับสื่อมวลชนต่างชาติด้วยค่ะสองสภาซึ่งเป็นการประชุมการเมืองที่สำคัญ แล้วก็เปิดให้นักข่าวต่างชาติเข้ามาฟังด้วย มาทำข่าวด้วย โดยไม่ต้องผ่านองค์กรของรัฐบาลเป็นสื่อกลาง เขามีเสรีภาพ ซึ่งอันนี้ก็เป็นการแบบว่าแสดงว่าประเทศจีนเปิดเผยให้กว้างขึ้นค่ะ
คุยกับนักข่าวแล้วคุณวีนาระเองก็ไปเจอไม่ใช่เหรอ
ก็ต่อให้เราเข้าไปทำข่าวได้เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปอยู่แถวอาจจะเป็นจุดที่ค่อนข้างอ่อนไหวสำหรับเขา เช่นจัตุรัสเทียนอันเหมินอยู่นานเกินไปนะ มีกล้องด้วยอะไรต่างๆด้วยเนี่ยเขาก็จะเดินมาถามว่าคุณทำอะไร คุณเป็นนักข่าวใช่ไหม คุณไหนขอดูอะไรหน่อยได้ไหม ขอดูเอกสารหน่อยได้ไหม ก็จะมีคนมาเช็คแบบนี้ตลอดนะคะ
หน้าตาคุณวีนาระนี่บอกว่าเป็นนักท่องเที่ยวหรือเป็นนักข่าว หรือว่าทำตัวเป็นนักท่องเที่ยว
เรา เราทำตัวเป็นนักท่องเที่ยวค่ะ แล้วก็พยายามคุยกับเขาให้รู้เรื่องน้อยที่สุด
อ๋อเหรอเขาพูดจีนมาเราแต่มันไม่รู้เรื่อง
เราก็พูดภาษาไทยกลับไปค่ะ
แล้วเขาก็งงๆอยู่
เขาก็งงๆเอ้ย งงนิดหน่อย
ระหว่างที่งงอยู่เราก็หลบไป
แต่เขาก็ แต่เขาก็จะใช้ภาษาว่าห้าม ไม่ให้ถ่าย ไม่ให้ถ่าย ซึ่งจริงๆแล้วมันก็แปลกมากนะ เพราะว่ามือถือเอยหรือว่ากล้องเล็กเนี่ย จริงๆก็ถ่ายเป็นวิดีโอได้ คือเขาบอกว่าห้ามถ่ายวิดีโอ ถ่ายภาพนิ่งได้ แต่ห้ามถ่ายวิดีโอ ซึ่งจริงๆแล้วกล้องเล็กๆของทุกคนก็ถ่ายวิดีโอได้
หรือว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่ทราบทราบนะเขาคงทราบแต่ว่าแต่คำว่าวิดีโอเขาคงหมายถึงกล้องทีวีใหญ่ๆอ่ะ
ทราบเขาทราบ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
ที่ดูเหมือนกับเป็นมืออาชีพเนี่ยเขาจะไม่ให้ฉะนั้นที่เทียนอันเหมินจึงเป็นที่ที่คุณเดินไปเดินมาหน้าตาเหมือนนักท่องเที่ยวแต่ความจริงอาจจะเป็นรปภของเขาก็ได้นะครับทั้งหมดสามตอนที่คุณวีนารัตน์รายงานจากปักกิ่งเป็นความภาคภูมิใจที่เราเจาะให้ท่านผู้ชมในรายการชีพจรโลกนี้ได้รับทราบครับว่า ปักกิ่งเขาเตรียมตัวสำหรับเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกในทุกแง่ทุกมุมอย่างไร ท่านได้เห็น ก่อนหน้านี้แล้ว ได้เห็น preview ให้เห็นเบื้องหน้าเบื้องหลังวิเคราะห์ให้ฟังแล้วนะครับ ถ้าท่าน ไปปักกิ่งเองเพื่อไปชมก็จะได้เตรียมตัวถูก สัปดาห์หน้าเป็นเรื่องไปไกลเลย เรา ไปในเกาะที่คนไทยน้อยคน จะได้ไป แต่ว่าเนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่คิวบา สัปดาห์หน้าจะมาเจาะลึกครับว่าท่านผู้เฒ่าฟิเดลคาสโตร ซึ่งก้าวลงและให้น้องชายขึ้นมาเป็นผู้นำเนี่ย จะทำให้คิวบาเปลี่ยนแปลงไปในทางใดบ้าง และที่ชื่อดังซิก้าทำไมต้องมาจากคิวบา แล้วทำไมซิก้าจึงกลายเป็นตำนานระหว่าง ซี ไอ เอ ของอเมริกา ที่พยายามจะฆ่า ฟิเดลคาสโตรด้วยการ แอบไปทำอะไรในซิก้าเขาอย่างไร สัปดาห์หน้าจะมาเล่าตำนานเรื่องใหญ่และอนาคตของคิวบากับ คอมมิวนิสต์ครับ วันนี้เวลาหมดแล้วครับ คุณวีนรัตน์กับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ